อว่า แล้วเขาเลือกคุณไปไว้ทำไมเนี่ย คุณหาเสียงนโยบาย300ข้อ คุณหาไปหาเสียงทำหอกอะไรไม่ทราบ
อืม
ก็คุณอภิปรายชัดเจนว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลัง นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
กระทรวงทางเศรษฐกิจล้มเหลวไม่เป็นท่า
ค่ะ
นะครับ สิริกัญญาชี้หน้าได้ทุกคนเอา
อืม
แล้วทำไมไม่ให้สิริกัญญามาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ก็ไปตามกำหนด
อืม
นะครับแต่ว่าคุณตีเช็คเปล่าเขาเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอยุบสภาคุณก็ถ้าไอ้พวกนี้บริหารล้มเหลวคุณไม่เข้าไป
ค่ะ
คุณก็ทำตัวหล่อเลยว่าเราได้เสียสละแล้ว
อืม
ถ้านะครับพี่น้องต้องการจะแก้ไขปัญหาเนี่ยก็เลือกเราเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
ค่ะ
ง่ายไหม นะครับทั้งที่คุณก็รู้ว่ากระดานนี้เนี่ย ไม่ง่ายเลยในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
และการแก้ไขปัญหาชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเนี่ยนะครับการที่พรรคการเมืองเนี่ย เสนอทัศนะแบบนี้เนี่ยผมเองก็เห็นว่าเป็นทัศนะที่ไม่รับผิดชอบ
อืม
เห็นแก่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับถ้าคิดกันแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้นะครับผมเป็นด้วยพรรคเพื่อไทยผมไม่เอาอยู่แล้ว นะครับนี่ 100% ไม่มีทางเป็นอื่น
ค่ะ
และผมเองก็เห็นว่าเขาไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตรรกะเพี้ยนๆของคุณเนี่ย
ค่ะ
ที่นำเสนอในทางการเมืองเนี่ย นะครับมันทุเรศทุรัง